เนาะใส่ตู้เย็นก็ได้หรือเอาไปทานนอกบ้านก็ได้
ครับ นะ ครับ ถ้าเราไปซื้อท่านไปซื้อเองทีละใบทีละใบเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นเซต
ใช่ค่ะ
เพราะไอ้ของเป็นเซตเนี่ยท่านหยิบมาเนี่ยท่านสามารถจะบอกเลยใบนี้ใช้นี่ใบนี้ใช้นี่พอใช้จนชินแล้วท่านสบายมากเลย
ค่ะ
ถ้าไปซื้อเองเนี่ยบางที ขนาดนี้ไม่มีขนาดนั้นไม่มีโดดข้ามขนาด
ใช่ค่ะ
นะการใช้ก็ไม่สะดวกแต่ที่นี่เรามอบกับท่านฮะเพื่อความสะดวกในการใช้ด้วยนี่คือ6ขวด
ค่ะ 6ขวดค่ะและ 12ขวดแล้วก็มอบชุดนี้ให้อีกอะค่ะ
12 ขวดฮะ พร้อมกับ
พร้อมกับ
ก้านตอง
ก้านตองอีก1ขวดฟรี
อีก 1 ขวด
โอ
คุณซื้อ
้
ฮะ
12คุณได้13
เป็น 13 ขวด
โอ้โห
ค่ะ
นะครับให้
แล้วก็
รีบโทร
กับท่าน
ยังเลือกได้ว่าสูตรอะไรก็ได้นะ
เลย
จะเอา Happy ปุ๊บ
คะเป็นเลมอนนี่หรือเอ็กซ่าหรือว่าแฮปปี้
ฮะ
บีเพอร์เฟสได้ค่ะ
Happy People Fresh
ท่านเลือกเอาได้เลยนะครับแบบไหน
สั่งมาเลยครับเพื่อสุขภาพของท่าน
ครับ
ค่ะ
ครับ
ในขณะที่ฟังเพลงหรือชมแบบนี้ท่านโทรศัพท์ได้ตลอดเวลาเรามีเจ้าหน้าที่รับอยู่หมายเลขโทรศัพท์
ค่ะ เบอร์ ค่ะ
085
0851118513ค่ะของคุณธนพรนะคะ
ครับตอนนี้ท่านผู้ชมครับ เราต้องขอบพระคุณนะฮะโทรศัพท์มาตลอดเวลาเลยนะฮะมีคนรับอยู่ก็ขอบพระคุณท่านที่ท่านสนับสนุนช่อง 13 ของเราหมายความว่าจะคืนสู่ท่านไม่ว่าเรื่องของการมอบของโปรโมชั่นเหล่านี้แล้วก็เป็นไปถึงว่าผลประโยชน์ผลที่ได้ความบันเทิงแล้วก็ความมั่นคงของประเทศชาติขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านขอบพระคุณมากครับเรามาฟังเพลงกัน
ครับ
ครับ
แล้วเราต้องลาเลย
ค่ะ
ลาเลยเหรอฮะ
จบแล้วจบแล้วครับ
อ๋อจบแล้วนะฮะ
จบแล้วจบแล้วครับ
อ๋อแม่ผมนึกว่ายังไม่จบ
จบแล้วครับ ลาเลยครับ
ค่ะ
เราลาไปก่อนนะ
เจอกันอาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าเจอกันนะครับวันเสาร์หน้านะครับ
ครับครับ ครับ
วันนี้ก็ต้องขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับในรายการดนตรีสีรุ้งแล้วก็ท่านสนับสนุนช่อง 13 มาโดยตลอดท่านพลเรือเอกดวิทย์เก่งเรียนนะคุณ ธนพรแล้วก็ผมลาท่านผู้ชมมาก่อนพร้อมด้วยน้องแซนดี้และก็ทุกๆคนวันนี้ไม่ว่า
ธนพร
เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายเลยนะครับเยอะแยะเลยวันนี้มาช่วยให้รายการดนตรีสีรุ้งเดินไปถึง จุดหมายปลายทางที่ดีที่สุดสำหรับท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
จากคน คนที่เคยมีใจกันอยู่ เปลี่ยนไปเป็นไม่มีเยื่อใยต่อกัน อยากลืมทุกสิ่ง ลบล้างเรื่องวันวาน หากเราไม่เห็นกันคงลืมกันได้ หนักใจตรงที่ความจำเป็นบางอย่าง กดดันทำให้เราเจอกันต่อไป ยิ่งเจอใจยิ่งเจ็บ มันทรมานเกินไป ห่างกั กันไปให้ไกลมันยังดีกว่า คนที่รัก ร่างไกลนั้นเจ็บไม่นาน คนไม่รัก ใกล้กันช้ำใจยิ่งกว่า แต่ว่าหนทางทางของคน ไม่มีให้เลือกเท่าไรเจ็บสักเท่าไร ก็ต้องรับมา อีกนานนานเท่าไรมันจึงจะจบ จบไปไปให้ไกลไกลกันสุดตา อยากมีชีวิตใหม่ ไม่ต้องมีเธอมา ต้องเจอกับสายตาเย็นชากันอยู่ เสมอ ที่ต้องเจอกัน เอ่ยปากต่อกัน เหมือนคนใหม่ จำใจแสดงแกล้งทำกันไป ยังไม่ค่อยเต็มใจยังกับคนไม่เคยรักกัน คนที่รัก ร่างไกลนั้นเจ็บไม่นาน คนไม่รัก ใกล้กันช้ำใจยิ่งกว่า แต่ว่าหนทางทางของคน ไม่มีให้เลือกเท่าไร เจ็บสักเท่าไร ก็ต้องรับมา อีกนานนานเท่าไรมันจึงจะจบ จบไปไปให้ไกลไกลกันสุดตา อยากมีชีวิตใหม่ไม่ต้องมีเธอมา ต้องเจอกับสายตาเย็นชากันอยู่ ต้องเจอกับสายตาเย็นชา กันอยู่ เก็บตะวันที่เคยส่องฟ้า เก็บอุมาเก็บไว้ในใจ เก็บพลังเก็บแรงแห่งแสงยิ่งใหญ่ รวมกันไว้ให้เป็นหนึ่งเดียว เก็บโอกาสเวลาผ่านเลย สิ่งที่เคยผิดหวังช่างมัน หนึ่งตัวตนหนึ่งคนชีวิตแสนสั้น เจ็บแค่นั้นก็คงไม่ตาย ธรรมดาเวลาฟ้าคลึ้ม เมฆมน พายุฝนอยู่บนฟากฟ้า คงไม่นานตะวันสาแสงแรงกล้า ส่องให้ฟ้างดงาม หากตะวันยังเคียงคู่ฟ้า เจอมัวมาสิ้นหวังทำไม เมื่อยังมีพรุ่งนี้ให้เดินเริ่มใหม่ มันคงไว้ดังเช่นตะวัน มันคงไว้ดังเช่นตะวัน
ขอบคุณค่ะบทเพลงเก็บตะวันนะคะสำหรับช่วงเย็นๆแบบนี้เดี๋ยวช่วงนี้ไปฟังของพี่ปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์กันบ้างดีกว่าสำหรับบทเพลงรักเดียวค่ะ
บอกให้รู้ไว้ หัวใจรักจริง ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ ใครเสียใจ ตัวผู้พันนี้ เขาเรียกหลายใจ จะให้ทำไง โอ้ จริงจังแค่ไหนแค่ไหนเรียกจริงจัง ผิดเพียง8 ครั้ง ถึง9สักที่ไหน ร้องเพลงเพลงนี้ มากสลาย ให้แทนหัวใจ โอ้ คอยจะคอยจะรอจะคอยโอกาสที่เธอตกหลุมมา คอยจะคอยจะรอเวลา ที่เธอจะเห็นใจ บอกให้รู้ไว้ หัวใจรักจริง ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ใครเสียใจ ตัวผู้พันนี้ เขาเรียกหลายใจ จะให้ทำไง โอ้ยจริงจังแค่ไหนแค่ไหนเรียกจริงจัง ผิดเพียง8 ครั้ง ถึง9สักที่ไหน ร้องเพลงเพลงนี้ มากสลาย ให้แทนหัวใจ โอ้ย คอยจะคอยจะรอจะคอยโอกาสที่เธอตกหลุมมา คอยจะคอยจะรอเวลา ที่เธอจะเห็นใจ เปียโนดังสายน้ำ เบสย่ำความรู้สึก แซกโซโฟนบาดลึก กลองหน่วงหนักกระหน่ำใจ กีตาร์โหยดังร้องไห้โอ้รักใหญ่เหลือเพียงบทเพลงเพียงกระซิบ เบาๆกล่าวคำว่ารักก็แน่นหนักกว่าภูผามหาศาลหวานน้ำผึ้งหอมบุหงาระดามาน ไม่เปรียบปานความรักสักเสี้ยวเดียว รักเดียวใจเดียวจริงใจซื่อสัตย์สารพัดซื่อตรง
ขอบคุณค่ะบทเพลงรักเดียวนะคะของคุณปูพงศิษฐ์คัมภีร์ช่วงนี้เดี๋ยวล่ำลากันด้วยบทเพลงโกหกหน้าตายนะคะ
ปวดใจดังไฟสูงสูงทะลวงอกฉัน เมื่อเธอมาตัดสัมพันธ์เอามือซ้ายไป ใครไหนจะทันตั้งตัว ยัง ใจ หลอกให้หลงงมงาย ใจสุดแสนดำ อยู่ดีพูดมาดื้อๆว่ามีเจ้าของ เธอพูดได้อย่างช้ำชอกไม่ติดสักคำก่อนจะรักทำไมไม่บอก แล้วเธอความ ให้เราหลงเดินตาม ลวงตัวถลำใจ จริงๆเธอน่ารักเธอรู้เต็มอก ใหญ่จึงมาพาพอโกหกหน้าตาย ใจหนึ่งก็รัก เจ็บจิตฝังใจ ใจหนึ่ง ก็แสนจะแค้นเธอ ปวดใจดังไฟสูงสูงทะลวงอกฉัน เมื่อเธอมาตัดสัมพันธ์เอามือซ้ายไป